โอเคเดี๋ยวกูรีบไปเลยเว้ยเจอกัน
เอ้า เชี่ยอะไรของมันวะเนี่ย
เฮ้ย
นี่คุณทำบ้าอะไร โยนไอติมใส่รถผมทำไม
เมื่อกี้ฉันช่วยคุณไว้นะ ไม่เชื่อก็ลองดูที่หน้ารถสิ เมื่อกี้เด็กคนนี้
แพรวา มานั่งทำอะไรตรงนี้ลูก ไปกลับบ้านกัน
ช่วยบ้าช่วยบออะไรกัน คุณมานี่ คุณดูนี่เห็นไหม รถผมสกปรกแล้วเนี่ย คุณเช็ดคืนเลย
นี่คุณ จะบอกให้รถหยุดทำไมไม่ตะโกนดังๆคว้างไอติมผมทำไม ผมกินไปได้แค่นิดเดียว ชดใช้มาเลย
ต่อให้ตะโกนดังแค่ไหนมันก็ไม่ทันหรอก คุณก็เห็นไม่ใช่หรอ ว่าเขากำลังจะออกรถอยู่แล้ว อะไรที่อยู่ใกล้มือฉันน่ะฉันก็ต้องทำทั้งนั้นแหละ ชีวิตเด็กทั้งคนเลยนะ
นี่มันวันอะไรของกูต้องเสียเวลากลับไปซื้อไอติมใหม่อีก
เฮ้ย ทำตัวเป็นคนดีนางฟ้านางสวรรค์ คุณดูสิ แม่และไอเด็กคนนั้น ขอบคุณคุณสักคำไหม
ความสุขของการให้ มันไม่จำเป็นต้องได้รับการขอบคุณเสมอไปหรอก คุณไม่เห็นรอยยิ้มของเด็กคนนั้นหรอ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ เด็กคนนั้นอาจจะหมดโอกาสที่จะได้ยิ้มไปตลอดชีวิตเลยก็ได้
อืม
แบบนี้ไง การที่เราได้คืนรอยยิ้มให้กับเด็กคนหนึ่ง มันยังไม่คุ้มค่าพออีกหรือไง แต่ฉันว่ามันมีความสุขมากกว่าการได้รับคำขอบคุณอีกนะ หรือคุณว่าไม่จริง
ผมเข้าใจสิ่งที่คุณทำแล้ว ขอบคุณนะ ที่คุณห้ามผมไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นผมคงรู้สึกผิดและมีตาบาปไปตลอดชีวิตแน่ และผมก็ต้องขอโทษด้วย ที่ใส่อารมณ์ให้คุณเมื่อกี้ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่ช่วยเช็ดรถ
บางครั้งการทำความดี ถึงแม้จะไม่มีใครเข้าใจ แต่มันก็คุ้มค่า เพียงแค่ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เราช่วยเหลือก็พอ
กดติดตามให้ด้วยนะครับ